ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Mini World ตอนนี้เรามาติดเกาะนะท่านผู้ชมดูดิด้านล่างมีฉลามด้วยโอ้โหฉลาม และในตัวผมก็มีของประมาณนี้นั่นนะท่านผู้ชมเห็นไหม เฮ้ยเราเผลอไปตีเพื่อนนี่ตอนนี้เราก็เกิดมาผมก็เจอกับอะไรก็ไม่รู้เราก็นอนได้ แต่ผมไม่อยากนอนครับ ผมไปเลย เรามาช่วยกันสร้างฐานก่อน ต่อฐานไปเรื่อยๆต่อไม้ต่อไม้ต่อไม้ โอ้ยอย่าตกอย่าตก คุณไม่งั้นคุณแตกแน่ โอ้เล่นยาก โอ้เล่นยากเกิน อ่ะ เดี๋ยวเราเป็นคน เอ้ยตรงนั้นมีระเบิดด้วยเอ้ยลงน้ำด่วนลงน้ำด่วน เฮ้ยเฮ้ยฉลามไม่นะ ช่วยด้วย โอ้ 59% นี้ก็จะมีที่แคมป์ไฟเดอร์ ไฟเยอร์แดม เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากตกปลานะ ลองดู ลองตกดู ตกฉลาม ได้ไหม จะมีปลามากินเหยื่อหรือเปล่าครับ ไม่ได้ปลาวะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนฆ่าพีชเหรอ
โดนไฟเผา
อ้าว แล้วมันพี่ได้ยินว่าคิวคิวคิวอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนฆ่าดูดิ
โอ้ยพี่ไม่ได้อะไม่ได้ปลาเลย เพชรคนไหนเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยนะ เฮ้ยอย่าครับอย่าคุณอย่าครับ คุณผมเกย์ คุณ อัดคลิปอยู่คุณ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ซัดมาเลย
เฮ้ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้เกิดโฆษณาแล้วมันไม่มีปุ่มกากบาทผมต้องเข้าใหม่เลยโอ้โห เมื่อกี้มันโฆษณา แป๊บนึงนะ โอเคผมเข้าเซิร์ฟน้องใหม่แล้ว มาแล้วพี่มาแล้วพีท
ไม่อยู่บนหัวเพื่อนนะ
โอ้ยมันมืดแล้วนี่
ทำไมดิ
โอ้ยแค้นเพื่อนเหลือเกิน เฮ้ยนี่ไงเรามีโล่กับดาบเว้ย
มีสองอันใช่ ไอ้เพื่อนอย่าตีเรา
เออ
เอาใช่ไหม นี่แน่
นี่ไงเราก็มีโล่กับดาบ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเข้ามา4 คนเหรอ เฮ้ยใครวะ
มันโดนครับนี่แน่
โอ้ยควาย
เอ้ย เอา มึงซัดเหรอมึงซัดเหรอโดนกูดิ
ตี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 มัน เออเรียบร้อยครับ เรียบร้อย จัดการมันได้แล้ว คุณผู้หญิงครับนอนเลย เฮ้ยพี่ไม่ใช่เพื่อน โอเค มันโดนฉลามกัดไปแล้ววายวายสมหน้าวายใช่ปะ
เพื่อนโดนกัดใช่
ใช่โดนฉลามกัดโอเค มันมาทำร้ายเราก่อนใช่ปะเรามีดาบอ่ะ เออ นี่มีนั่งได้ด้วย ข้าว เฮ้ยหอกพลังงานรับฟรีเหรอ เอาท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวหลุด โอ้จบกันท่านผู้ชม
แล้วของเราหายหมดใช่
ไม่ใช่หรอก มันจะหาเซิร์ฟไม่เจอโอ้ย ไม่เป็นไรท่านผู้ชม
หาดาบใหม่ใช่
ก็ได้ ขออันนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้เข้าด่าน sniper ไปแล้วนะ มาดูกันว่าจะมีอะไร โอ้ยบทนำต้นเหรอ เฮ้ย เรามีปืนว่ะพีท
แล้วก็ต้องยิงสไป
น้องพี ทเข้ามาเราต้องยิงฝั่งตรงข้ามพีท
เนอร์ ตรงไหนอะ
เราต้องยิงฝั่งตรงข้าม
เข้าไปข้างบนใช่ แล้วต้องกินสีฟ้าใช่
ฮ่าฮ่าเราต้อง เฮ้ย คุณ เดี๋ยวมันมาไงเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยมันไม่ถึงเฮ้ย เรียบร้อย อ๋อ นี่คือพีทเหรอ อ๋อพีท
มีเรือ
ว้าวของกิน ของกิน ของกิน ว้าว ของกินของกิน ชื่อชื่อชื่อ
ทีมสีฟ้าไม่อยู่แล้วใช่
ชื่อ ว้าวอยู่ไหนวะ ได้ถ้าเขาไม่อยู่เราจะพังเรือเขา ฮ่าฮ่า ได้เวลาแล้ว นี่อะไรวะ อุ้ยขอละกันนะคุณพี่ อ้าว เราจะทำลายของเขาพัง มันถูกไม่ได้อ่ะโอ้ย จบกันฝั่งตรงข้ามไม่อยู่ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าบ้านเรา ไม่ได้การมันเข้าบ้านพีท
ไหน
มันเข้าบ้านเรา สวยแล้ว
บ้านสีแดงเหรอ
มันเข้าบ้านเรา คุณ หาดิหาดิมันจะหาว่าเราสองลุมหนึ่งอะดิ คุณ
คุณ นี่ไง
เรียบร้อยจ้า ตาย เอ้าพี่ฆ่าพีทด้วยเหรอ เฮ้ย เอ้าโอ้พี่ขอโทษ พี่ดูผิดอะ เอาให้ดิ
พี่ไม่ได้ฆ่าคนอื่นพี่ปูฆ่ากับพีชแจ๊
ขอโทษ
อยู่ดีๆพี่ปูเดินมาแล้วพี่ปูตีพี่ปูโดนลูกหลอนแจ๊
พี่โดนลูกหลงไง โอเค เล็งดีๆ แล้ววี
อยู่ไหนอะ
เหวี่ยงขึ้นไปเหวี่ยง เอ้ยได้แล้วมา จะมีอะไรของกินอย่างนี้ ว้าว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  ของกินของกินของ
อ้าว
อยากได้ดาบจังเลยอ่ะ เฮ้ยใครมาวะ
พีช
กินอาหาร
ใครมันวาวะ
โอ้ยนี่มันเลเซอร์เนี่ยดาบเลเซอร์
เออใคร
เฮ้ยสองลุมหนึ่งคุณครับคุณครับคุณครับไม่ได้นะครับโอ้ย โอ้ยกูก็ว่าอยู่
มีเพื่อนเป็นทีมสีฟ้าช่วยเราด้วย
มีเพื่อนเป็นทีม มีเพื่อนเป็นทีมสีแดงช่วยเราด้วยเราสีแดงครับ ที่จริงผมไม่ได้ชอบสีฟ้าทั้งสีแดงอะ
พี่ภู
โอ้ย เวท
เพื่อนเรามาช่วยแล้วเขาอยู่ทีมสีฟ้าเหมือนเราเลย
เรียบร้อย โจมตีอย่างแรง
ไอ้เป้งเมืองนี่
เรียบร้อย โจมตีอย่างแรงครับ มึงก็ระวังโดนลูกหลงบ้างนะ
เฮ้ย สีฟ้ามันได้
ไอ้ มันเหมือนมันตีเราทีเดียวตายเลยอ่ะ
พี่ปู ดูสีฟ้าดิ
เหมือนมันโจมตีอย่างแรงเลยอ่ะใช่ปะ
สีฟ้ามันได้คะแนนเยอะใช่
เรียบร้อยเลยยิงด้านบนได้ ปิดผนึก
ไปที่บ้านค่ะ
โอ้ยมันยิงทีเดียวตายเลยเวน
เวน เป็น sniper เลย
เฮ้ยมันมีสามว่ะสามลุมสอง คุณ ไอ้ มันมีสามลุมสองครับมันมีสามลุมสอง เชีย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  เชีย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  คำเตือน เฮ้ยสี่แล้วเหรอมันมีสี่คนอ่ะทีมมันอ่ะ เฮ้ยไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่ได้นะ กระสุนหมดอะดิกระสุนหมดอะดิวายวายกระสุนหมดวายวายวาย
เริ่มกระสุนหมด
วายกระสุนหมดวายกระสุนหมดกระสุนหมด
สีฟ้ากระสุนหมดใช่
อย่าคุณเฮ้ย ไป เปลี่ยนอาวุธปะ
เฮ้ย บินได้ไงอ่ะ
เอาพี่ขึ้นมาไง
บินได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่รอดักมันดักตบมันอยู่ด้านบน เรียบร้อย double kill อ่ะ double kill เจ้อ เรียบร้อย เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ double kill อ่ะ โคตรโหด เอาเฮ้ยเดี๋ยวโดนพี่มันเห็นว่ะ เราก็ต้องเล็งมันหน่อยนะ เรียบร้อย ขนาดด้านบนยังโดนอ่ะ
แล้วบนตายแล้วใช่
เรียบร้อยได้ไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกมึง ไม่ได้บุตรได้เกิดหรอกนะ โอ้ยปืน sniper มันแรงมากท่านผู้ชมมันยิงทีเดียวตายเลยอะ
นี่เหรอ
ใช่มันพี่ลองใช้ดูมันยิงทีเดียวตายเลย เฮ้ยตัวอะไรขึ้นด้านบนวะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นด้านบนบ้านกูไอ้สัตว์ อ๋อทำไมเราพี่วิ่งช้า
เหี้ย
โอ้ยมัน เฮ้ยทีมสีฟ้ามัน43แล้วว่ะ โอ้ยให้ทีมกูบ้างเถอะ มึงมัน45แล้ว คุณ โอ้ย48แล้วว่ะ 33มันมีเยอะกว่าท่านผู้ชม
สีฟ้าเหรอ แต่เราก็มีเยอะแล้วนี่
เรามี4คนมันมี5คน เฮ้ยมันมี4คนเหมือนกันมันมี4คนเหมือนกัน มันมี4คนเหมือนกันโจมตีต่อเนื่อง โดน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  ผมว่าโดนนะว่าโดน ทำไมพี่วิ่งไม่ได้วะ เอ้ยท่านผู้ชมทำไมผมเดินช้า เอ้ยมัน56แล้วเรายังไม่ถึง40เลย โชว์ก็อดคิวอ่ะโอ้ย
เฮ้ยคุณมาคาบ้านเรา
เฮ้ย ว้าวอย่างเท่เลยว่ะ กูนี่สไปเดอร์แมนของแท้อะ เดี๋ยวพี่ดักตบมันอยู่ด้านบนพี่ดักตบมันอยู่ ว้ายว้ายว้ายโดนเราหักหลังว้ายว้ายโดนหักหลัง
เขาตายใช่
ใช่แล้วโดนเราหักหลังว้ายโดนหักหลัง
แล้วทำไมเราพูด
แหม คือพี่ขึ้นมาใช่ปะพี่เห็นคนนึงอ่ะอยู่ทีมสีแดงเขาซุ่มยิงเราอยู่อ่ะ เอาเว้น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 เอาเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา พี่เห็นทีมสีแดงอ่ะเขาซุ่มเราดูอยู่อ่ะเขาซุ่มยิงเราอยู่แบบเนี้ยวายโดนหักหลังวายวาย เราก็โดนว่ะ
เชี่ย
โอ้ยสีแดง คือ sniper ลูกเดียวคือตายเลย แค่ดิ
เดี๋ยวพี่ปู อะไรปืนชื่อว่าอะไร
Sniper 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 sniper
ไม่เอาปืน sniper คุณโดนชาร์จเลย
ว้ายโดนหักหลังกันเพียบ โอ้ยเราสู้ชีวิตเว้ยเราตาย เฮ้ยมัน70แล้วอ่ะพี่หงุดหงิดว่ะคะแนนมันเยอะกว่าเราอ่ะ มัน71แล้วอ่ะเฮ้ย72เราเพิ่งได้แค่46เอง แบ่งคะแนนมาให้กูหน่อยเวน
ต้องชนะก่อนเลย
ได้นะได้นะคุณทำอย่างนี้ได้นะ
ไอเวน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 
ผมจะไป เชี่ยเชี่ย
ไอเวนเอา เสียปืนเสียปืน
จูเฉีย ด้านบน
เฮ้ย มันขึ้นหลังคาบ้านกูสิ
โอ้ยมันเดินช้าจังวะ การต่อสู้ครั้งนี้คลิปจะสนุกแค่ไหนไปดูกัน
sniper เอ้า
คุณครับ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 
อุ้ยคะแนนมันเยอะ
ผมแค่จะมาเฮ้ย มันมา ไม่มีใครใช้ diamond เลยอะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลยมัน
คือ diamond sword นี่คือแบบไร้ประโยชน์โคตรๆอะ คือ diamond sword นี่คือแบบ โอ้ แบ่งคะแนนให้กูหน่อยเด้อมัน90แล้ว มัน90แล้วเราเพิ่งจะ53ครับ
แบ่งคะแนนกูหน่อย
คุณแบ่งคะแนน
ไปแก้วแบ่งคะแนนกูหน่อย
มัน90แล้วอ่ะสรุปคือเราแพ้นะ คือมัน90แล้วอ่ะ คะแนนมันพุ่งเร็วมากอ่ะ เรียบร้อยโดนโจมตีด้านนอก โอ้ยใครยิงวะ No can redeem. No can redeem.
ใครไม่รู้ขึ้นลูกเหรอ
โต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 
พี่ภู มีใครเข้ามาบนหลังคาบ้านเราหนุน
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่สนพี่จะไปบุกบ้านเขาทำไมอ่ะ ไม่รู้ครับผมไม่สนอ่ะผมจะไปบุกบ้านเขาอ่ะ
พี่ภูตาย สรุปเราแพ้มันได้
เย้หูแล้วมันตกบันไดอ่ะ
หนึ่ง พี่ภูเมื่อกี้มันได้100แล้ว
โอ้ย มันได้100แล้ว เอ้ยมันได้100
สรุปเราแพ้
คือคลิปมันจะจบเมื่อไหร่คือกูถามจริงคลิปมันจะจบเมื่อไหร่
สรุปเราแพ้ใช่
ผมว่าผมตั้งคลิปนี้เป็น18บวกดีไหมเนี่ย18บวกหรือ14บวกดีเอา18บวกเลยปะเอา14บวกก็พอแล้ว มันมีคำหยาบเยอะมากคลิปเนี้ย
จะตายเหรอ
มาคุณ
เนียน
ไอตัวดำๆเนี่ยมันเล่นเก่งมากเลยเนี่ยตัวดำๆเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ไอตัว
ขอโทษครับขอโทษ
ไอ
อ้าว
มิดอิง เท็กเจอร์เกย์อะไรสักอย่างเนี่ย รอดักตบอยู่นะครับรอดักตบอยู่นะครับ ผมรอดักตบอยู่นะครับดักตบอยู่นะ รอดักตบคุณอยู่นะ จะมีใครมาไหมเนาะเฮ้ยผมรอดักตบคุณอยู่ไอ้ นั่นไงว่าแล้ว มัน118แล้วว้ายควาย มัน118แล้วอะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอมิสอิง อะไรสักอย่างนี่แหละมิสอิงมันเล่นเก่งอะ เล่น Mini World มาเป็น100 ปีแล้วมั้งเนี่ยไอตัวเนี้ย เว้ยเข้าบ้านกูทำไม คุณ เข้าบ้าน เข้าบ้านกูก็ตายเถอะ ทำไมครับ หลบอยู่นะหลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยมันพี่ว่าพี่ใช้สูตรเดียวกับมันดีกว่าคือไปแอบอยู่บนหลังคา
ใช้ที่ปูระเบิด
เฮ้ยคุณ มันอยู่บนบ้านผมว่ามันอยู่นานละบนบ้านเนี่ย มันอยู่นานละ
บนหลังคาใช่
มันอยู่นานละใช่ใช่ใช่ ท่านผู้ชมผมเลิกเล่นดีป่ะ ผมแบบ หงุดหงิดอะมันคะแนนเยอะกว่า
แล้วพอเรามันยังไม่ได้หนึ่ง เรายังไม่ได้หนึ่ง
เลิกเล่นดีป่ะเนี่ย ท่านผู้ชมผมว่าผมเริ่มท้อแล้วอะอยากเลิกเล่นแล้ว คะแนนมันเยอะกว่า เป็น10 10เท่าอะไม่คือมัน20เกิน50อะท่านผู้ชม เนี่ย คือมันแบบ
ช่วยด้วยเป็นสไปเดอร์แมน
ว้าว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 กูตายอีเวน
เวน
ไม่ท้อว่ะ
เอา
ชิว ชิวอิง โอเคพี่ว่าคลิปน่าจะจบเร็วๆนี้แหละไหม แป๊บนึงนะ
ไป ไปเลย เอา
เฮ้ยผมสามารถที่จะเล็งได้ท่านผู้ชม กระสุนหมดแล้วเหรอ ยัง
มันขึ้นมาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเล็งแป๊บ พี่ไปเล็งมันแป๊บ
มันขึ้นมาได้แล้ว
บนบ้านอะนะ
เออ
โอเคพี่ตามไป
เอาตาย
โอ้ยมันเห็นกูด้วย ท่านผู้ชมครับผมต้องเล็ง ต้องเล็ง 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 ให้ดี ต้องเล็งเฮ้ย เวน ออกไปด้านนอก โอเคครับ
ว้าขึ้นมาไม่ได้หรอก
เฮ้ยมันมาบุกบ้านน่ะ
ไปดิ ป๊า
เหมือนมันแบบมันอวดอะคะแนนมันเยอะกว่ามันอวดอะ
เล่นไป
ท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้จะถึง30 นาทีป่ะผมว่าถึง เอ้ย ไอ้มิสเตอร์ ไอ้กระสุนกูหมดเหรอเฮ้ย กระสุนพี่หมดละ
เฮ้ยเฮ้ย
กระสุน sniper หมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกระสุน sniper พวกมันไม่หมดเหรอ เดี๋ยวมันก็ไม่หมดนี่ โอ้ยมัน reload ด้วยอ่ะกระสุนมันหนึ่งอ่ะคือมัน กระสุนมันคือ1/6อ่ะ กูจะตาย มันหลบง่ายจังว่าไอตัวนี้เนี่ย มึงมันหลบง่ายอ่ะ
เอา
โอ้ยได้ ที่ได้หอกแดงมาว่ะ เอาไว้ปลาได้นะ โอ้ยมันปลามันบ้าบอเลย ว้ายกูหัวร้อน ฆ่ามันเลือดมันเหลือนิดเดียว
คะแนนมันเยอะ
เรียบร้อยพี่ฆ่ามันละ
คะแนนมันเยอะแล้วใช่
โอ้ยมันไอตัวเนี้ยมันเล่นเก่งอ่ะมันฆ่ายากมาก ตัวเล็กๆเนี่ยไอตัวเล็กๆโอเคพี่ฆ่ามาได้ละ โอ้ยคุณ กูเหนื่อยใจอ่ะ
ไปอยู่บ้านตัวเองด้วยไป
กูเหนื่อยใจว่ะ ตอนแรกๆมันยังมีแค่แบบน้อยๆอยู่เลย ใช่ปะ
คือไปข้างบนแล้วใช่
ไป โอ้ยมึงจะมาบุกอะไรบ้านกูให้มึงกูไปบุกบ้านมึงบ้าง เฮ้ย
เปลี่ยนได้
ว่ากระโดดยิงกระโดดยิงยากที่สุด เฮ้ย มันไป200แล้วคะแนน ท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกตคะแนนมัน200แล้ว เฮ้ยนี่มัน เฮียท่านผู้ชมครับ ผมว่าผมมีทางออกแล้วแหละ เลิก แบตผมเหลือแค่ 14%ไป